ครับผมอาจารย์ ออกคอนเสาครับ มื่อนี้เอาบักริวออกครับผม ในโค้งวันเทือครับ นกนกหลายอยู่ครับอาจารย์ เขาห่วมกันแล้วครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับ คือได้ยินเสียงบะเนียดังตับบัดนึง เสียงหองอาจารย์ตัวมันเขา สู้กันได้ยกนึงอาจารย์ ผมว่าบ่เหลือนะ มัน คู่ใส่กันอยู่ไหมอาจารย์ เสียงดีครับตัวนี้ บอกเศร้าๆค้อนเศร้าๆ ไปเบิ่งครับผม เริ่มสิเฮ็ดดีเลยครับบักอัน บักริ้วครับบักริ้ว ครับผมอาจารย์ เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้ เสียงดีครับตัวนี้ เสียงพอง บรรยากาศได้ครับอาจารย์ อันนี้มันมืดซื่อครับผมเนี่ย เป็นเฉลยของไอ้ ริ้วแล้วครับริ้วหลาย ว่ามันริ้วตันหรอกอาจารย์ โอ้บรรยากาศดีครับผม ทำเล่อาจารย์บัวมันดี เสียงดีครับเสียงหองครับ ข้างหน้ากระว่านเขาครับผม โอ้ ได้ความอาจารย์ ใส่ต้นม่วงห่างๆครับ ข้างนี้มันเป็นเมือดนกกดกระไร เอาอาจารย์ โอ้ยผมบ่ได้เอาผ้าแพรมานำ เหยียบจนได้ครับค้อนมันหมออาจารย์ จุดนี้แหละครับนี่ เป็นยังไงบาทนี่ ที่มันคักมันเนี่ย บ่ได้ออกคลิปหลายมือครับอาจารย์ เฮ็ดพะเนียด อ่ะอาจารย์เดี๋ยวผมไปเอาผ้าแพร่ก่อนจังว่ากันอีกที่หนึ่ง โอ้เม็ดจีเรียอาจารย์ วานเขาไม่ไหมอาจารย์ นี่ก็แปลนดีเขาเจ้าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนครับผม ข้างล่างมันก็มี อันนั้นอยู่อาจารย์นั่น มันนี่กันกันนกมาอันนั้นอยู่ ก็ดี อ่านควันก็สิ ได้ความอยู่อาจารย์เอาเดี๋ยวเอาลงเบิ่งเบิ่ง ต้นเบิ่งโตน้ำกันอาจารย์ แต่เสามันก็มีโอกาสได้ครับ เป็นไดบาดนี้ เป็นจังไดบาดนี้คือคักแต่อาจารย์ เอ้ย ใส่ความครับ เร็วครับ เฮ็ดดีเริ่มเฮ็ดดีแล้วครับเริ่มฝึกแล้วครับ ออกจะรู้ว่า มาเที่ยวเหรียญปลา เปลี่ยนครับตัวนี้ มีอนาคตอยู่ดอกอาจารย์ เพราะมีแววแล้วนะ เบิ่งแล้วก็ได้ เนี่ย ปลาอ้วนทั้งอุบลก็ อดใจรอจักหน่อย สำหรับพเนียดว่า เอ้าอาจารย์ นี่ควมแล้วครับวันนี้ วันสิบประมาณ มันขันชัดเจนแล้วครับมองรู้สึกว่าปลอดภัยมันก็ขันขันแห้งหลายอาจารย์ แต่ใส่มืดเลย มันก็ระวังตัว อันนี้มันโป่งนะมองนี่โป่งก็ ถือว่าเป็นต้นเอกแล้วครับนี่ต้นสูงกว่าหมูจักหน่อยใส่สุดเสาหลายอาจารย์ มีความหมายเกิดขึ้นแล้วครับวันนี้ ในโค้งครับบรรยากาศดีต้นท่อนนั่นก็น่าใส่อยู่ครับนะ แต่ว่าเมื่อนี้ก็เยาบ่มาสวนพอดีแล้วอาจารย์ เงียบสงัดบรรยากาศดี แต่ว่าได้ยินเสียงฟันปลาอยู่ โอ้เสียงหน่อยหองครับตัวนี้อาจารย์ มัน ลายข้อลายอยู่เด้อาจารย์อ้าตัว เบิ่งข้างหน้า พุ่นน่ะ เป็นนกใหญ่อยู่ครับนกใหญ่นั่นล่ะ โอ้ครับครับครับตัวใหญ่เติบ อ่าอาจารย์ เรียว เปียดกับประมาณนั้นแหละอาจารย์เปียดนกก็ได้ ก็แล้วแต่โอกาสดอกแล้วแต่นั้นทั่วที่ฝึกมันเปลี่ยนน้อยอาจารย์เนาะ ทั่วที่ฝึกเปลี่ยน อันนี้ก็ง่าย สามค้อนแล้วอาจารย์มื้อนี้แต่เช้ามานี่ สามค้อนมันก็บ่ละสวยดอกครับเพราะว่าผมออกมาแต่เช้า ก็ฝึกมันล่ะครับถ้าบ่ฝึก มันก็บ่เป็นนกก็ได้มันก็บ่เก่ง ออกดูก็เก่งครับผม สู่ออกดูบ่ได้เด้อาจารย์ แต่มีเวลาว่าผมก็ บางมือก็ออกบางมือก็บ่ออกอาจารย์เนาะอาจารย์สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละอาจารย์ เทคนิคการใส่ก็โอ้ที่ว่างเลย ถือว่า มาฝึกนก นะอาจารย์ เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมอาจารย์เพราะว่าบ้านผมมัน อ่ามีเข่ามันยังนกเห่าดีอยู่ครับผมอาจารย์ อ่ะได้ก็ เลี้ยงครับผมคัดหา อ่าขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชมคลิปช่างต๋อย ครับบางมือก็ได้เฮ็ดบางมือก็บ่ได้เฮ็ดคลิปครับเพราะว่า อ่าเรื่องงานพะเนียดคือกันครับผม อ่ะสวัสดีครับผมขอบคุณครับ ครับผมป้าอ้วน อ่าป้าอ้วนอ่า อุบลหมดละ เนี่ยครับผลงาน อ่า ค้อนบนครับอัน บางเที่ยก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งครับการใส่พะเนียดค้อนบนก็ได้ บางเที่ยก็ อ่าบ่ได้บางเที่ยก็ได้ ก็มีไว้ล่ะครับ พะเนียดทุกแนว อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ บักเลี้ยวแล้วครับอาจารย์บักเลี้ยวปะ เลี้ยวนกฝึกครับแต่ว่าเริ่มเฮ็ดดีแล้วล่ะ อ่าเลี้ยวตัวนี้ ยังดิดดินอยู่แต่ว่า เฮ็ดดีครับเสียงกลางครับผมเลี้ยวหลายเลี้ยวเลี้ยวแกมแล้วครับ ที่แรกว่ามันเลี้ยวตันติกมันบ่ตันครับ ตันนี่หายากอาจารย์ ได้ความครับ มีสุแนวอยู่ครับเลี้ยวตัวนี้ คู่ก้อม เจ้าพุทโธ มีหลายแนวอยู่ครับหนุนคู่จะดินลูกเอ่ะ อ่าประมาณนี้แหละครับผม อ่า ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับผม